สวัสดีค่ะ เจ้าขาวดำนวลกับเจ้าสีนวลนะคะ แม่กับลูกนะคะ สวัสดีค่ะแล้วลูกสวัสดีตอนเช้าเร็วทำอะไรกันน่ะหืม ทำอะไรกันแม่ลูกสอง แม่ลูกสองตัวนี้ทำอะไรกัน หืม ทำอะไรกันนวล นอนอะไรแต่เช้าหืม นอนอะไรแต่เช้าตื่นขึ้นมาจะนอนแล้ว สีนวล สีนวลคะ สีนวลนอนแล้วเหรอ จับมือลูกสาวนอนแล้วเหรอสีนวล สีนวลคะ สีนวลค่ะพอแล้วค่ะคุณสีนวล ทำอะไรกันเนี่ย เด็กๆทำอะไรกัน สีนวลคุณสีนวล เจ้าสีนวลกับเจ้าขาวดำนวลนะคะแม่ลูกนะเอากันแล้วเอากันแล้วเอากัน